สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ตำบลบ้านหยวก อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ในการพบปะพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร เพื่อประชาสัมพันธ์เชิงรุก สร้างเครือข่ายความร่วมมือ และรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร การร่วมงานครั้งนี้ มีพี่น้องเกษตรกรมาร่วมลงทะเบียน ตรวจสอบสิทธิ์ และก็รับฟังจำนวนมากเลยค่ะ
มาวันนี้มาเพื่ออะไร มาเพื่อ รักษาผลประโยชน์ของหมู่เจ้าเพราะหมู่เจ้าต้อง ดูแลผลประโยชน์เจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนที่เข้าไปเข้าสู่กระบวนการนะครับผมก็มีที่ท่านต้องบอกข้างจำนี้ ในการทำแผนงานงบประมาณเพื่อแก้ไขอุปสรรคหรือปัญหาหนี้สินของท่านไว้แล้ว นะครับเพียงแต่ท่านต้องทำหน้าที่ในฐานะลูกหนี้ที่ดี ติดต่อประสานกับสถาบันเจ้าหนี้กระทรวงการคลังไปกระทรวงเกษตร ไปสำนักงานใหญ่กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ครับ ไปเขาก็ว่า เข้มแข็งเพื่ออนาคตของตัวเราและครอบครัว ผู้ลงทุนไปก็เลยเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ไป